ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ใบมะกรูดพี่นุชก็ใส่ลงไปแล้วนะโอ้ยังใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เอาไว้แต่งสีเขานะคะ แล้วเขาน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้พี่นุชก็จะเอานางเอกของเรายอดมะขามอ่อนใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ เห็นไหมใส่เยอะๆนะคะ ใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปแล้ว ควันก็จะตีขโมงนะคะ แล้วพี่นุชก็ปิดฝาเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า น่าทานไหมคะ ไก่บ้านต้มยอดมะขามอ่อนนะคะ ไก่บ้านต้มยอดมะขามอ่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พี่นุชก็จะมาทำต้มยำไก่บ้าน ใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะ นี่คือยอดมะขามอ่อนนางเอกของเรานะคะ ก็อันนี้พวกหอมแดงเนี่ยพี่นุชกลัวจะกินไม่ทัน พี่นุชก็ถนอมอาหารนะคะ ปอกเปลือกเขานะคะ ก็ใส่ฟรีซไว้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้สดค่ะ อันนี้สดใส่ลงไปเลยนะคะ ให้เขาหอมๆนะรากผักชี ใส่ลงไปเลย ตะไคร้ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ข่าก็ใส่ลงไปนะ นี่ก็ใส่ลงไปเลย ส่วนไก่ที่ต้มนี่นะคะ พี่นุชก็ต้มเอาน้ำแรกเขาออกก่อนนะคะ ให้มันออกน้ำใสนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่เอาน้ำออกมันก็จะข้นไป มันก็จะไม่น่าจะซดน้ำนะคะ มันก็จะเอาเครื่องพวกนี้ใส่ไปส่วนหนึ่งนะคะ นะ แล้วไก่นี่พี่นุชก็ต้มไป15 นาทีแล้วนะ เพราะว่าไก่เป็นไก่บ้านไก่เหนียวอะนะ มันก็ต้องใช้เวลานานที่เราจะต้องเคี่ยวใช่ไหมคะ แต่พี่นุชต้มไปแล้ว15 นาที แล้วก็เอาน้ำออกนะคะ เอาน้ำออกล้างให้เขาสะอาดนะคะ มันจะได้น่าซดน้ำนะพี่น้อง พี่นุชยังไม่เอาพริกใส่นะ เกรงใจคุณสา พี่นุชจะเอาใช้พริกป่นนะคะ ใช้พริกป่นนะ ปรุงเอานะคะ เรามาดูกันนะคะ พี่นุชจะเคี่ยวก่อน เคี่ยวให้ข่าหอมตะไคร้เขาออกมาก่อนนะคะ อาจจะไปเร็วๆนิดนึงนะคะ หิวข้าวนะคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหมคะ นะ ก็จะไปเคี่ยวก่อน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ใบมะกรูดพี่นุชก็ใส่ลงไปแล้วนะ โอ้ยังใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เอาไว้แต่งสีเขานะคะ แล้วเขาน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้พี่นุชก็จะเอานางเอกของเรายอดมะขามอ่อนใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ เห็นไหม ใส่เยอะๆนะคะ ใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปแล้ว ควันก็จะตีขโมงนะคะ แล้วพี่นุชก็ปิดฝาเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า น่าทานไหมคะ ไก่บ้านต้มยอดมะขามอ่อนนะคะ ไก่บ้านต้มยอดมะขามอ่อน รส อยากหลังจากที่ใส่มะขามแล้วก็มาชิมรสกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ฮ้อน แซ่บพี่น้อง อุ้ย อ๋อ ไปกันเด้อ แต่งสีด้วย อันนี้ก่อนจ้ะ นี่ ใบหอมเปรย์ผักชีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วพี่นุชก็จะตัดมะนาว เสร็จแล้วจ้า ไก่บ้านต้มยอดมะขามอ่อนนะคะ น้ำใส สดน้ำใสนะคะ เห็นไหมคะ น้ำใสจวด เพราะว่าพี่นุชเอาน้ำก็ออกนะคะ น่าทานไหมคะ แล้วพี่นุชก็เอาพริกป่นใส่นะ ก็จะมีมะขามให้เห็นอยู่นะคะเนาะ ใส่แต่งหน้า หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ
หมูแดดเดียว หมูแดดเดียว ทอดให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะตำบักหุ่ง อันนี้เป็นไอ้ เขาเอิ้นอิหยัง เป็นไอ้หมูบ่ติดมันนะคะเนาะ เขาเอิ้นหมูอิหยัง หมูแบบว่า หมูอิหยังเนาะ หมูที่บ่มีมันแหม เอิ้นบ่ถูกพี่น้อง สันในหมูค่ะ สันในหมู ก็เป็นเนื้อกี้ดังโดนพี่น้อง สันในหมูนะคะ เป็นเนื้อหมูล้วนๆ นะ ไม่มีมันนะคะ จะแซ่บบ่พี่น้อง